น อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะขอทาเซรั่มนิดนึง วันนี้เปิดขวดใหม่อีกแล้วนะคะ ขวดที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะเก็บสะสมขวดเปล่าเซรั่มณัชชาอีกนะคะ จะได้เอามารีวิวตอนสิ้นปีว่าโอ้โห หน้าฉันแค่นี้นะ ฉันใช้ไปเท่าไหร่ แล้วก็คือยังเป็นตัวที่ใช้อยู่ทุกวันนะคะ ใช้ทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ เนื้อเซรั่มนะคะ มีความข้นอยู่ คือยังไงมันก็จะไม่เหลวเป็นน้ำแน่นอนนะคะ คือตั้งแต่ใช้มาไม่เจออารมณ์นั้นนะ ที่ว่าเหลวเป็นน้ำ จะมีก็แค่ว่าแบบ มีเหนียวมีหนืดบ้างเป็นช่วงๆนะคะ ซึ่งมันก็เป็นล็อตก่อนหน้านี้นะคะ ที่ว่ามันยังไม่นิ่งในช่วงที่บริษัทเขาปรับสูตรปรับกลิ่นอะไรพวกนี้นะคะ ช่วงนี้พี่หยีก็ยังนั่งตอบคำถามให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่ทักเข้ามา ในเรื่องของโปรโมชั่นว่าตอนนี้โปรโมชั่นเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าโปรโมชั่นของณัชชามี ก็จะเป็นถ้าเป็นโปรโมชั่นเดี่ยวนะคะ ก็จะมีอยู่แค่4ตัวแค่นั้นเองเอ้ย5ตัวนะคะ ก็คือ2ขวด500นะคะ3ขวด700 5ขวด1,000 10ขวด1,700 บาท คือถ้าผิดจากนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ ระวังให้ดีนะคะ ว่าเขาเอาสินค้าอะไรมาแถมให้คุณนะคะ ที่เจอกันมาก็เท่าไหร่299 1แถม1 290 1แถม1 3ขวดเท่าไหร่นะ3ขวด500ไม่ใช่อ่ะ2ขวด500สิ มา3ขวด500มันบ้าบอ ไม่เอากำไรหรอขายของอ่ะถูกปะ แล้วขายขวดละ290มันก็ไม่ได้แพงถูกไหมคะ คือถามว่าเราใช้ขวดเดียวเราก็ว่าโอเคแล้วว่าสินค้าแบบราคาเท่านี้ แต่เวลาที่เราใช้แล้วอะ การฟื้นฟูของผิวหน้าเราแล้วก็แบบสิ่งที่เราสัมผัสได้ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคเกินราคานะ แต่พอถ้าเกิดว่ามันถูกไปเราจะต้องคิด เราจะต้องเหมือนตระหนักนิดนึง แล้วก็เหมือนศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะจริงๆหยีก็เป็นคนหนึ่งนะที่แบบคือ ถ้ามันถูกและดีแล้วเราเห็นจากรีวิวคนอื่นเยอะๆ คือเราไม่ค่อยเชื่อรีวิวอยู่แล้ว เราต้องไปศึกษาไง ถ้าเกิดว่าดูแล้วสินค้ามันก็แบบโอเค แล้วแหล่งที่จะซื้อเนี่ย มันไว้วางใจได้ โอเค ฉันก็สั่งมาลอง ใช้ดีก็สั่งต่อนะคะ อันนี้ก็คือโบกเยอะหน่อยนะ เพราะว่าแบบ กลางคืนแล้วอยากจะได้ฟีลแบบนวดหน้า วันนี้ก็จะแบบนอนเร็วนะคะ คือยังไม่นอนหรอก คืออาบน้ำเร็ว เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไปนอนดูการ์ตูนเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือถ้าเราว่างช่วงโฆษณาเบรกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็จะมาตอบแชทนะคะ นะ อยากชวนให้ใช้นะคะ คือถ้าเกิดว่าทุกวันนี้ใครยังแบบใช้อยู่แล้วก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ตัวเองใช้อยู่มันของแท้หรือของปลอมนะคะลองมาสั่งของที่ร้านไปได้เอาไปเปรียบเทียบดูนะคะเพื่อความสบายใจนะคะมันก็จะมีแหละในตลาดจะมีทั้งแบบของแท้ของปลอมแล้วก็พวกตัดราคานะคะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะอะไรที่มันผิดกฎบริษัทเขาไม่ปล่อยหรอกแต่ว่าก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าคือพอมันกระจายกันไปเยอะคนอยากขายเยอะเนี่ยคือบางคนเขาก็ไม่ได้มานั่งศึกษาแบบเราไงเข้าใจปะแต่อย่างเราขอแบบถูกต้องดีกว่า มันคุ้มกว่าเพราะว่าเวลาถ้าทำผิดกฎเนี่ยบริษัทเขาเตือนมาหรือเขาแบบ ฟ้องมาแล้วต้องมานั่งเสียเวลาหาหลักฐานแก้ตัวนู่นนั่นนี่แต่พอถ้าทำอะไรที่มันถูกต้องแล้วคือมันขายได้แบบสบายสบายสบายใจอะค่ะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าใช่ไหม นะ แล้วก็เดี๋ยวมิราเคิลก็จะออกมาแล้วน่าจะอาทิตย์หน้านะคะสินค้าน่าจะมาแล้ว ก็เตรียมตัวกันได้เลยเดี๋ยวหยีก็จะเตรียมแบบลองใช้ให้ทุกคนดูด้วยนะคะ คือปีนี้เป็นปีแห่งการบำรุงนะคะเราอยู่บ้านก็ไม่รู้ทำอะไรเนาะเพราะโควิดเนาะเราก็จะแบบ บำรุงหน้าบำรุงผิวไปนะคะบำรุงผิวฉันใช้ตัวนี้ของ มะพร้าวของทอปิคาน่า คือมันหอมดีอะ จริงๆใช้ของไร่กำนันจุนอยู่นะคะแต่ว่า มันเหมือนเขาหมดอะ แล้วเราชอบความหอมของกลิ่นพวกครีมมะพร้าวอะไรพวกเนี้ย มันแบบ ละมุนละมุนอะ ไม่รู้คนอื่นเขาชอบกันหรือเปล่านะแต่เราชอบแบบเนี้ย คือหอมแบบธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบฉุนจนลาวกาวอะไรแบบนั้นนึกออกปะ นี่แหละ หอมดีนะคะ คือมันต้องทานะก่อนนอนปกติไม่ทาถ้าไม่ใช่หน้าหนาวนะ แต่คือพอมันหน้าหนาวเราเริ่มแบบผิวมันแตกมันคันไงใช่ไหมแล้วอย่างหน้าเนี่ยเราก็ใช้เซรั่มมัทฉาโบกไปนะคะ แล้วก็ฝากนิดนึงถ้าใครอยากจะเป็นตัวแทนนะคะมันเปิดบิลแค่20ขวดนะคะเราถือว่าแบบโอเคนะในมุมคนที่แบบ อยากจะมีรายได้หรือว่าอยากจะซื้อในแบบประหยัดอะไรเงี้ยคืออันนี้บริษัทเขาก็ไม่ได้ห้ามไงคุณก็สามารถซื้อได้ถ้าคุณอยากได้ถูกๆก็ซื้อไปทีละ20 2,600ใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ก็มีค่าส่งนิดนึงถ้าจะไปทงไปทางก็ได้ไม่มีปัญหา แต่มีค่าส่งแล้วก็ค่าบริการนะคะเพราะว่าเรทตัวแทนที่มันต่อๆกันมันไม่ได้แบบมีกำไรเยอะหรอกนะคะคือทำดีไม่ดีขาดทุนด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจจุดนี้นะคะอย่ามาแบบ20ขวดสั่งตั้ง20ขวดไม่ฟรีหรอไม่จ้ะ ไม่ฟรีจ้ะ